CRV 2.0 ตัว E 4WD Air Duo Zone นะครับ มีจอมีกล้องให้เรียบร้อย HDMI มีให้นะครับแผ่นเพจแท้นะครับ ประตูสวย สีดำนะบ้างมือเปิดกันรอยกุญแจ smart keyless 2ดอก นะครับคันนี้ก็เป็น SUV ที่น่าใช้งานนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยางระเบิดใหม่นะ เป็นโตโยต้านะปี 2021 ดิสเบรก4ล้อ นะครับตัวรถคันนี้เป็นสีขาวนะครับตัวรถคันนี้เป็นสีขาวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ปลายท่อโมดูโล นะเลขไมล์82,000เท่านั้นเอง เลขไมล์82,000นะภายในเป็นสีดำนะครับถาดยางรองพื้นมีให้เรียบร้อยนะภายในเป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ แล้ววันนี้ผมมีตัวรถ SUV นะครับเข้ามาใหม่นะครับ ก็ เหมาะมากเลยนะกับช่วงปลายปีนะสำหรับใครที่อยากได้หารถไปเที่ยวเนาะวิ่งขึ้นลงขึ้นเขานะครับ ลงใต้สบายๆนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้เป็นรุ่น Honda CR-V นะครับ 2.0 ตัว E 4WD นะครับ ขับ 4 แบบ ตลอดเวลานะครับ รถสวยๆนะปี 2014จด2017 นะครับ สีขาวราคาเสนอขายอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ 555 นะครับ คันนี้เลขไมล์82,000 กิโล นะครับ ตัวรถผมบอกเลยว่าเช็คโครงสร้างมาเรียบร้อย สวย เนียนกริบนะครับ ไม่มีที่ติ นะครับ ตัวนี้เป็น Honda CR-V ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ก็จะประหยัดกว่าเครื่อง 2.4 แน่นอน นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจน นะครับ หรือหลอด multi-reflector นะครับ มาพร้อม daytime running light นะครับ แบบยาวเลยนะ ครอบบนครอบล่างเลยนะครับ นะดีไซน์ไฟหน้าต้องบอกว่าสวยจริง นะครับ ไฟตัดหมอกนะมีมาให้แล้วนะครับ ครอบโครเมียมมาให้ด้วยด้านล่างนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Honda นะพร้อมกระจังรังผึ้งสวยๆแบบนี้นะคันนี้มันมีชุดแต่งเสริมมานั่นแหละนะด้านล่าง นะครับ สวยจริงนะไฟ daytime สองฝั่งนะโคมใสๆเดิมๆโรงงาน นะครับ คันนี้ก็ป้ายแดงมือเดียวนะครับป้ายแดงมือเดียวเป็น 2.0 ตัว E นะ ตัวนี้เป็น 5 ที่นั่ง นะเป็น SUV 5 ที่นั่งนะ CRV มันจะมี 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่ง นะครับ สังเกตนะรถที่เป็นทรงแบบSUV หรือว่า Corolla Cross หรือว่าจะเป็นพวกรถที่สูงๆนิดนึง นะมันจะคล้ายๆตัวของพวก Subaru Forester อะไรต่างๆ มันจะมีขอบคิ้วล้อนะหมดนี่เลยนะแล้วตัวรถมันจะมีระยะห่างจากพื้นพอสมควร นะครับ มันไปได้ทุกที่นะครับ นะแล้วตัวนี้ได้ขับสี่ด้วยนะ คุ้มแน่เนี่ย <coughs> คุ้มแน่นอน นะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมนะ คันนี้ก็ยางเบิกใหม่นะ เป็นยาง SUV ตรงรุ่นเลย นะครับ ยางเป็นของโตโยไทนะ เป็นของโตโยไทปี 2021 นะครับ เบิกให้ใหม่นะ เป็นโตโยไทนะ ปี 21 นะครับล้อแม็กอลลอยนะครับรถสวยๆเนียนๆช่วงล่างเดิมๆ นะครับ นะไม่มีแกะนะครับไม่มีเกานะดูด้านใน นะครับโช้คเชิร์กใหม่หมดนะครับ บางโคลนนะครับทำความสะอาดทำสปาอย่างดี นะครับคิ้วล้อเป็นสีดำสวยๆเลยคันนี้นะครับนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วนะคันนี้ระบบภายในก็จะเป็น automatic หมดละ นะครับ นะตัวนี้ถ้าไปติดบันไดใส่มานิดนึงนะโหสวยเลย นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็นระบบ LED นะครับเป็น LED นะตรงนี้ตัดด้วยเส้นโครเมียม นะครับ นะติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะแล้วก็ครอบกระจกเป็นโครเมียม นะครอบแบบนี้ ครอบทั้งคันเลยข้างบนข้างล่างนะกุญแจเป็นตัว security system นะเป็น smart keyless นะครับผมแนะนำเลยนะไอ้รถที่ มีคิ้วแบบเนี้ย ดีมากดูแลง่ายไม่เหมือนคิ้วยางสีดำ นะ คือถ้าอันเนี้ย เป็นขี้กงขี้เกลืออะไรต่างๆนะขัดทำความสะอาดง่ายแป๊บเดียวนะกลับมาใหม่วิ่งแบบนี้เลย นะแต่พอเป็นถ้ามันเป็นยางสีดำเหมือนรถทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะแห้งก่อนแตกไปตามอายุการใช้งานแต่พอมันเป็นโครเมียมแบบเนี้ยมันดูแลง่าย นะครับ นะเอาขออภัยนะคันนี้ด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันนะโดยช่วงล่างของเจ้าตัว CRV เนี่ยจะไม่เหมือนตัวรถปกติ นะครับ เขาจะเป็นปีกนกอิสระนะ มันจะทำให้นิ่มมากๆนะมันจะไม่ได้เป็นแบบคานแข็งนะ CRV นะครับเป็นตัวขับ4นะมันจะเป็นขับ4เลยมันจะมีเพลาต่อมาเป็นเพลาแยกอีก นะครับมันจะเป็นช่วงล่างพิเศษไม่เหมือนรถ ไม่เหมือนรถเก๋งหรือไม่เหมือนพวก PPV อย่างเช่น Fortuner พวกนั้นจะเป็นคานแข็ง นะครับตัวนี้มันเป็นปีกนก นะครับนะด้านท้ายโลโก้อยู่ครบนะครับ CRV นะ 4WD นะครับ คาดหลังก็เป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายใหญ่มากนะ CRV นะขึ้นไปยันด้านบนเลย นะขึ้นไปยันด้านบนหลังคาเลยเนี่ย ยาวขึ้นมานะครับหลังคาเดิมหมดเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้ นะครับ นะสีเดิมทั้งคันนะครับซ้ายขวาเดิมหมด นะดูนะ เงาเส้นแสงขอบสีนะสวยขนาดนี้ นะด้านหลังนะสีดำที่มันต่อมาจากคิ้วล้อมันยาวมาถึงนี่ใช่ไหมเสร็จปุ๊บมี diffuser ด้านท้ายอีก นะครับมี diffuser มาให้นะครับพร้อมปลายท่อ Modulo นะครับ diffuser แล้วก็มาพร้อมปลายท่อ Modulo เซนเซอร์ถอยหลัง2จุด นะครับมีกล้องแล้วมีเซ็นเซอร์อีกนะครับ นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านล่างนิดนึงนะหลายท่านนึกภาพไม่ออกนี่ มันเป็นปีกนกแบบนี้ เห็นตรงกลางไหมแล้วมันก็จะมีปีกนกอยู่ตรงกลาง นะมันจะแยกซ้ายฝั่งนี้นะครับ ขวาฝั่งนี้นะแล้วก็จะมีการโคลงในตัวจากโรงงาน นะครับมันทำให้รถเนี่ย เวลาลงหลุมหรืออะไรมันจะไม่กระแทกนะมันจะนิ่มแค่นิ่มทีละฝั่งอะสมมุติฝั่งนี้ล้อหลังลงหลุมมันก็จะยุบแค่ข้างเดียว ยุบแค่ข้างเดียวเพราะว่าการโคลงมันช่วยดึงไว้นะแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นคานแข็งคานตรงอย่างเงี้ยเวลาฝั่งนี้ลงปุ๊บฝั่งนี้ทรุดปุ๊บฝั่งนี้ก็จะสูงขึ้นอย่างนี้แต่อันเนี้ยไม่ใช่ว่าฝั่งนี้ลงล้อฝั่งนี้ก็จะปกติ นะครับมันทำให้เวลาเรานั่งอ่ะมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนน้อย นะครับ แต่มันก็จะไปเพิ่มตัวพวกบูชปีกนกนู่นนี่นั่นเข้ามาอีกหลายตัวพอสมควรนะแต่เรื่องความสะดวกสบายและสมรรถนะผมว่าโอเคนะก็ยอมรับได้นะเพราะว่า มันถือว่าเป็นรถ SUV ที่นั่งสบายอีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับภายในคันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำ มีแผ่นถาดยางให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ CRV นะด้านซ้ายก็จะมีที่เก็บของ นะครับมีที่เก็บของ นะครับหรือถ้าใคร จะเอาไปเติมเบาะก็เอาไปเติมได้นะเราต้องไปติดที่ศูนย์มาเขามีร่องใส่มาให้เรียบร้อยถ้าอยากได้เป็น7ที่นั่งก็จัดการเองได้เลย นะครับ นะล้อยางอะไรเป็นล้อแม็ก นะโอ้โหยางยังเป็น Bridgestone เลย นะล้ออะไรนะล้อใหม่ๆไม่มีบุบเบียด นะครับไม่ลงไม่แรงนะครับอยู่ครบ นะถุงเครื่องมือมีให้เรียบร้อย นะครับคันนี้ราคา 555,000 บาท นะครับโครงสร้างตัวรถนะ FC ดูนะ สวยเนียนมาก นะเครื่องยนต์ 2.0 ตัว E นะผมว่าแค่นี้ก็เหลือแล้วนะกับ 2.0 ตัวนี้มันเป็น iVTEC นะ เครื่องยนต์เป็น VTEC นะครับฝาท้ายไม่เคยแกะนะดูนะฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับรวมถึง ร่องรอยต่อหลังคานะครับเช็คได้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยปีหนึ่ง นะครับดูนะ สวยแบบนี้ นะหัวน็อตนะซ้ายขวานะครับ ไม่มีแกะนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายไม่เคยซ่อมฝาท้ายนะครับเดิมสนิท นะครับถ้าใครสนใจตัว CRV 2.0 ตัว E ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะฟิล์มเราก็เพิ่งติดให้ใหม่ นะข้างในเป็นโทนสีดำเบาะสีดำแผงประตูสีดำ นะครับเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นหนัง นะครับตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับพร้อม ร่องเป็นรูระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับกระจกก็เป็น Honda แท้ นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้า4บานเลยนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะด้านหลังของ CRV นะครับ นั่งสบายมากนะเจนนี้ นะถ้าเวลาพับลงไปอีกนะผมบอกเลยว่าสบายสุดๆนะครับเนื่องถึงขนาดเป็น SUV นะลักษณะของตัวเบาะก็จะเป็นเหมือนที่ผมแจ้ง เห็นไหมว่ามันไม่ได้เป็นแนวตรง นะมันไม่ได้เป็นแนวตรงพอเวลานั่งลงอ่ะแล้วมันสบายมากนะมันจะสบายมากๆนะครับเดี๋ยวตรวจเช็คโครงสร้างได้เลย นะครับ โอ้เม็ดอาร์คชัดเจน นะคมมาก นะสวยเนียนนะรถไม่มีกระทบจากฝั่งนี้ นะครับรถไม่มีกระทบ นะครับเดี๋ยวดูตรวจเช็คด้านบน นะครับนี่ ชัดเจน นะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับสีนอกในตรงกันหมดเห็นไหมครับสีนี้สีนี้สีนี้นะครับ รถสีเดิม นะครับนะตรวจเช็คโครงสร้างกันนิดนึงนะเพื่อความสบายใจของลูกค้า นะครับเบาะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเบาะคนนั่งปรับ manual นะครับมี scuff plate โลโก้ CRV นะครับแผ่นเพจอยู่ครบ นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ น็อตประตูเสาบีนะดูได้เลยสวยๆนะครับ นะแผงประตูด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันเป็นสีดำเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปชิ้นนี้อันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นหนัง นะครับก็เน้นคุมโทนเป็นโทนสีดำซะส่วนใหญ่ นะครับ แอร์นี่เป็น dual zone ด้วยนะอิสระแยกซ้ายขวา นะครับคอนโซลก็จะมีแถบสีเทาตรงนี้ตัดมานะสวยมากเลยนะยาวไปยันนู่นเลย นะ โอ้โหน่าใช้งานน่าใช้งานน่าใช้งานจริงๆ นะครับคู่มือ book service นะครับอยู่ครบหมด นะครับ ป้ายแดงนะครับคันนี้ นะดูคู่มือกันได้เลย นะครับ นะ สวยเนียนนะรถเอกสารมีครบ นะครับเอกสารครบถ้วน นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือด้านในนะครับเดี๋ยวดูตัวสมุด warranty กันนิดนึง รถ เป็นรถมาจากฉะเชิงเทรานะ Honda นะครับออกที่ศูนย์ฉะเชิงเทรา ปุ๊บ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  ก็ เข้าศูนย์ถึงไมล์40,000นะตอนนี้รถเลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000นะก็เว้นระยะมาพอสมควร นะครับแต่ว่ารถประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ เนาะสบายใจได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมฝั่งนู้นนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องระบบเกียร์ระบบแอร์แล้วก็ตัวพวงมาลัย นะครับ นะสวยจริงๆนะ 2.0 ตัว E คนนี้นะครับเป็นตัวขับ 4 นะครับราคา 555,000 บาทถ้าใครอยากได้ตัว SUV ไปใช้ตอนนี้ก็ คันนี้ก็ราคาจับต้องได้นะราคาจับต้องได้นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเห็นไหมครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับกระจกเป็นออโต้คนขับไฟฟ้า 4 บาน นะครับเป็นออโต้คนขับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะครับโหมดการขับขี่ก็จะมีมาให้1โหมดก็คือ Econ Mode ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะตรงที่ Traction Control นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถ นะ ผมขึ้นมาคุณนี่เป็นกุญแจ Smart Keyless ผมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมกดสตาร์ท อันนี้ผมกดสตาร์ทละ ปุ๊บหน้าจอก็ จะขึ้นเป็น Honda ให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็น ตัวโลโก้ Honda ที่หน้าจอนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ 82,000 กิโลนะครับ เบรกมือนะน้ำมันเกียร์เกอร์ประตูเตือนเปิดผมเปิดประตูไว้ให้ผมเปิดประตูฝั่งนี้ไว้ นะครับก็เตือนครบ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่บอก AVG ต่างๆว่าขับได้อีกกี่กิโลตอนนี้กี่กิโลลิตรนะครับหน้าจอก็เป็นทัชสกรีน นะครับเป็น touch screen นะครับระบบแอร์เป็น auto เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมากดเลย กด auto ตรงนี้เลยก็ได้นี่ นะครับ แอร์เป็น automatic ปรับแยกได้นะ ฝั่งนี้ผมปรับ 25 แล้วกัน ฝั่งนี้ปรับ 24อ่ะฝั่งนี้ปรับ 23 แล้วกันนะ จะเป็นลักษณะนี้นะเปิดปิด AC ปรับทิศทางแอร์ ปรับความแรงพัดลม นะครับ ไล่ฝ้าหน้าหลัง นะครับแอร์เป็น Dual Zone นะครับระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ มี PRND 2 1 ก็คือสามารถแบบ เกียร์ D ปกติเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ change ลงมา1 step แล้วก็ change ลงมาได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ กุญแจเสียบแล้วเพื่อเปลี่ยนเข้าเกียร์แบบจอดและเข็นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power outlet นะครับ ที่เก็บของก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ พวกในนี้ก็จะมีสาย ที่เสียบตัว HDMI USB power outlet นะครับ HDMI เนี่ยมันเอาไว้เสียบต่อ เช่นตัวคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือที่ต่อเชื่อมต่อสาย HDMI นะครับ สามารถแสดงผลขึ้นจอตัวนี้ได้เลย นะครับ ก็ระบบแอร์ก็ใช้ได้เย็นเจี๊ยบ นะพวงมาลัยเป็น multi function เห็นไหมครับ multi ฝั่งนี้ปุ่มนี้ควบคุมดูนะ เดี๋ยวดูนะ เห็นอะไรเปลี่ยนไหม นี่ควบคุมตรงนู้น นะครับ เลือกดูได้อยากดูอะไรนะครับ พวกตัวบวกลบตัวนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้ นะครับ นะแล้วตัวนี้เป็น cruise control นะครับเป็น cruise control นะล็อกความเร็ว นะครับพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นมีรูปขึ้นที่หน้าจอไม่ได้เขียนว่า cruise main แต่ผมปิดอันนี้ผมเปิด นะพอเราเปิดใช้ปุ๊บรถเราวิ่งอยู่ 80 นะครับเรากดบวกทีนึงแล้วก็กดเซตปุ๊บแค่นั้นเอง เวลาจะยกเลิกก็กด cancel หรือว่าเหยียบเบรก cruise control ก็จะหยุดใช้งาน นะครับ ปลอดภัยสะดวกสบายแน่นอน นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารถสวยมาก นะครับการันตีโครงสร้างเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับจริงๆ เครื่องยนต์ตัวนี้มันจะมี Civic FD อยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะถ้าใครทราบนะครับ มันเป็นบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ นะเป็น 4 สูบคอยแยกนะครับ 4 สูบเรียงเครื่องยนต์ iVTEC นะ Honda นะครับ สังเกตเกียร์ไหมลูกใหญ่นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขับ 4 แล้วมันจะมียอยด้านล่างอีกนะ พวกตรงเกียร์ เอาไปต่อแยกให้เป็นเกียร์ขับ 4 ของล้อหลัง นะครับ นะเดี๋ยวดูโครงสร้างกันเลยนะครับฝากระโปรงนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะน็อต นะครับ ตัวนอกตัวใน นะครับปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมหมด นะครับซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับ ด้านล่างเดิมไม่มีสนิม นะครับ ดูได้เลยนะครับ ชัดเจนคันนี้ 555,000 บาทนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ กับรถ SUV นะของค่าย Honda นะครับ สวยจริงนะ แบตเตอรี่เป็นแบตแห้งโอเคนะครับ นะเพราะรถแบบนี้ก็ระบบไฟพอสมควรเหมือนกัน นะครับ โอเคนะ สวยเนียน นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับกับ Honda CR-V นะครับ 2.0 ตัว E นะครับ เคลื่อน 4 ล้อ ปี 14.17 ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 062-640-7776 นะสำหรับวันนี้ผมเนสทอโต้กับคันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ